เครื่องฟอกอากาศ ฟันกำไรฉ่ำๆ ขึ้นราคาเย้ยพาณิชย์ หลังบรรจุเป็นสินค้าควบคุมสุดอืด นับตั้งแต่ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูฝุ่นในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมา และทุกวันนี้ประชาชนคนไทยยังคงต้องเผชิญกับปัญหาฝุ่น PM 2.5 อยู่ทุกวี่ทุกวัน ยังไม่เห็นแนวโน้มจะลดลง ประชาชนต้องต่อสู้และป้องกันฝุ่นด้วยตนเอง ทั้งการสวมหน้ากากป้องกันฝุ่น ซึ่งเป็นวิธีการที่ทำกันมาแล้ว และต้องทำกันต่อไป รวมไปถึงการหาเครื่องฟอกอากาศมาใช้ภายในบ้าน เพื่อลดปริมาณฝุ่น PM 2.5 และฟอกอากาศให้สะอาด เดิมทีแม้จะมีความต้องการซื้อเครื่องฟอกอากาศเพิ่มสูงขึ้น แต่ผู้ผลิต ห้างสรรพสินค้า และแพลตฟอร์มออนไลน์ ต่างก็แข่งขันกันผลิต แข่งขันกันจัดโปรโมชั่นลดราคา เพื่อกระตุ้นยอดขาย ซึ่งจะได้เห็นว่าช่วงเกิดฝุ่นใหม่ๆ หากเดินในห้าง หรือเข้าไปดูสินค้าในแพลตฟอร์มออนไลน์ จะเห็นเครื่องดูดฝุ่นแข่งขันกันลดราคาเป็นจำนวนมาก และสินค้าก็มีให้เลือกหลากหลาย แต่หลังจากที่นายพิชัย นริธพันธ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ได้ออกมาประกาศสู่สาธารณชนว่า จะนำเครื่องฟอกอากาศ และเครื่องดูดฝุ่นขึ้นบัญชีเป็นสินค้าควบคุม ตั้งแต่วันที่ 20 มกราคม 2568 ที่ผ่านมา ปรากฏว่าหลังจากนั้นสินค้าเริ่มขยับราคาขึ้นทันที และเริ่มหาซื้อได้ยากขึ้นเรื่อยๆ จากความต้องการผู้บริโภคที่เพิ่มสูงขึ้น ขณะที่การปรับขึ้นราคาก็ทำได้โดยสะดวก ไม่จำเป็นต้องขออนุญาตจากใครหรือหน่วยงานใด เพราะเป็นสินค้าทั่วไปที่ราคาขึ้นลงตามความต้องการ เมื่อความต้องการมีมาก ราคาก็ขึ้นมากเป็นเรื่องธรรมดา ทั้งนี้จากการสำรวจราคาเครื่องฟอกอากาศที่จำหน่ายในห้าง พบว่าสินค้าแบรนด์ที่ผู้บริโภคนิยมซื้อ เช่น Xiaomi Sharp Philips Electrolux Daikin Panasonic Hitachi LG ซึ่งเป็นสินค้ากลุ่มราคาตั้งแต่ 2,000 ถึง 10,000 บาท สินค้าขาดตลาด มีวางจำหน่ายเพียงไม่กี่รุ่น ส่วนรุ่นยอดนิยม สินค้าไม่มีขาย สำหรับรุ่นที่มีราคาแพงตั้งแต่ 10,000 บาทขึ้นไป ยังมีวางจำหน่าย และมีให้เลือกหลายยี่ห้อ แต่ผู้บริโภคส่วนใหญ่ซื้อไม่ได้ เพราะราคาแพงเกินไป ตัวอย่างสินค้าที่ราคาปรับตัวสูงขึ้น เช่น Xiaomi Air Purifier 4 Pro จากช่วงก่อนหน้านี้ ราคาอยู่ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 กว่าบาท ปัจจุบันสูงสุด 9,990 บาท รุ่น Xiaomi Smart Air Purifier 4 Lite ก่อนหน้านี้ ราคา 2,000 ถึง 3,000 บาท ปัจจุบัน 4,690 ถึง 4,990 บาท ส่วนรุ่นอื่นๆ เช่น Sharp FPJ 30 t ราคาก่อนหน้านี้ 2,000 ถึง 2,500 บาท ปัจจุบันสูงสุด 4,990 บาท Philips รุ่น ACO 920/10 ราคาก่อนหน้านี้ 2,000 ถึง 3,000 บาท ขณะนี้สูงสุด 5,590 บาท LG Puricare 360H ราคาก่อนหน้านี้ 6,600 บาท ขณะนี้ 8,900 ถึง 9,900 บาท Electrolux Force 30 S ถึง 200 WT ราคาก่อนหน้านี้ 1,990 บาท ขณะนี้สูงสุด 5,090 บาท โดยราคาที่ปรับตัวสูงขึ้น เป็นที่น่าสังเกตว่าในห้างราคาไม่ปรับเพิ่มมาก แต่สินค้าไม่มีขาย แต่การขายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ มีสินค้าให้เลือก แต่ส่วนใหญ่จะขายในราคาที่แพงกว่าในห้าง และเมื่อสั่งซื้อสินค้าแล้ว อาจจะต้องรอสินค้าเป็นสัปดาห์หรือเป็นเดือน จากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ก็ไม่รู้ว่าเป็นผลพวงจากความปากไวของกระทรวงพาณิชย์ที่ประกาศขึ้นบัญชีควบคุม แล้วไม่ทำทันที ไม่กำหนดมาตรการออกมากำกับดูแลทันที แต่กลับปล่อยให้เกิดสุญญากาศเป็นเดือนๆ จนผู้ผลิตห้างแพลตฟอร์มออนไลน์ ใช้จังหวะนี้ฟันกำไรกันแบบฉ่ำๆ แบบว่าจะขึ้นราคาเท่าไหร่ก็ได้ เอาเปรียบผู้บริโภคจนเดือดร้อนกันไปทั่วทั้งประเทศแบบนี้ แล้วพอถึงเวลาเสนอ คณะรัฐมนตรี อนุมัติให้ขึ้นบัญชีควบคุมได้จริง ฝุ่นคงหายหมดไปจากประเทศไทยแล้ว ตอนนั้นจะมีประโยชน์อันใดอีก